มองตรง ไม่กล้ากินเยอะนะ กลัวนมมา เพราะตอนนี้จะให้เด็กหยุดนมอยู่ สวัสดีค่ะ แม่แม่มาเปิดสองลังนี้นี่ เปิดให้ดู อันนี้กินไปบ้างแล้วนะ อันนี้เจ้าน้ำอินทผลัมลังหนึ่งมันมียี่สิบสี่ป่องนะแม่ อันนี้กูก็ให้สามีดื่มไปละ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ Pure Heaven นะ อินทผลัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลังนี้ อันนี้ของครูก้อยล้วนๆ <laughs> สามีไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้น้ำหัวปลีลังหนึ่งก็ยี่สิบสี่ขวด อันนี้แบ่งทานไปบ้างแล้วนะคะ นี่น้ำหัวปลี ตัวนี้ผสมอินทผลัมด้วย ผสมพรุนด้วยนะ เดี๋ยวมาคุยกันถึงสรรพคุณนะคะ โอเค อันนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์บำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมนะ ที่แม่ก้อยดื่มมาตลอดตั้งแต่ท้องน้องเมดา
นุ่มนมไหม
บำรุงน้ำนมปึงปัง ตอนนี้น้องเมดายังกินนมแม่ไหมคะ
ไม่กิน
แน่ใจ น้องเมดาสองขวบครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ยังกินนมแม่ก้อยอยู่เลยนะ แม่ก้อยก็ยังบำรุงน้ำหัวปลีอยู่นะคะ อืม ช่วงนี้ก็วันละขวด แต่ว่าช่วงที่แบบลูกเล็กๆเนี่ย สองสามขวดเลยจริงๆเริ่มทานลูกเล็กๆตัวเล็กตัวเล็กเนี่ย
ลูกเล็ก
เริ่มทานตั้งแต่ในท้องตอนประมาณสี่เดือนเนี่ยแม่ก็เริ่มดื่มน้ำหัวปลีได้เลย
ๆอันดีอันดี น้ำหัวปลีจะแตกแล
เพ้ราะว่ามันบำรุงน้ำนม
ว
แล้วก็เพิ่มสารอาหารในน้ำนมด้วย มีพวกธาตุเหล็กโฟลิกสูงนะคะ อีกตัวหนึ่งก็เราดื่มได้ บำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมเหมือนกันนะคะ
จะเล่นอันนี้
ก็รักษาระดับน้ำนมให้คงที่ก็คือน้ำอินทผลัมนะ ตัวนี้จะเป็นอินทผลัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือน้ำหัวปลีผสมอินทผลัมแล้วก็พรุนนะคะ สำหรับตัวนี้จริงๆเนี่ย
มุด
แม่ๆดื่มในช่วงที่เตรียมใส่ตัวอ่อนยิ่งดีเลยนะ ไอ้เจ้าตัวอินทผลัมอะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ อ้าวกินวิตามิน อ้ำ <laughs> เอาวิตามินโอออ้ำแล้วไหนน้ำลูก แม่กินน้ำหัวปลีแล้วมั้ง ป๊าเปิดหัวปลีให้หน่อยลูก
ไปนะมาที่กินแต่ไม่ได้
มันจะทำให้เราไม่ท้องผูก
กัน นะมัน
ตอนเราใส่ตัวอ่อนเนี่ย เริ่มกินได้เลยตอนช่วงใส่ตัวอ่อนวันละกระป๋องวันละกระป๋อง
เคล็ดลับบำรุงสเปิร์มจากคุณพ่อบ้านนะครับ ดื่มน้ำอินทผลัมเพียวเฮเว่นทุกวันครับ เพราะว่าน้ำอินทผลัมเนี่ยฉายาก็คือผลไม้จากสวรรค์เลยนะครับ มีสารฟีคูลินสูงนะครับ ช่วยในเรื่องของการบำรุง fertility ของเพศชายนะครับ
ตัวนี้นะ ไม่ใช่แค่บำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมนะคะ อันนี้ครูก็บอกเลยงานวิจัยใหม่นะคะ ก็เลยทำเป็นภาพหน้าพี่เจมาให้ให้รู้ว่าคุณพ่อกินด้วย เพราะว่าล่าสุดงานวิจัยจากมหิดลบำรุงสเปิร์มค่ะ มีสารฟีกูลีน
นะครับ ชอบรับประทานแบบอุณหภูมิปกติก็ทานได้เลยนะครับ แต่ถ้าชอบสดชื่นนิดนึงก็อาจจะเติมน้ำแข็ง
อ่า ผู้ชายเติมน้ำแข็งเลย
อร่อยมากๆเลยนะครับ สามารถดื่มแทนเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์
อันนี้มันจะหวานแต่หวานดีหวานมีประโยชน์นะคะน้ำอินทผลัมเนี่ยนะคะ มีงานวิจัยนะคะ จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะ นายแพทย์จูมานะคะ เขาวิจัยกับคนที่เป็นเบาหวานเลยค่ะ
อืม
ว่าไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แถมยังช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลเลย
อืม
มันคือ low จี ไอ อ่ะ พูดง่ายๆ หวานดีหวานมีประโยชน์ รสชาติเป็นไงวะ
ของดีมาก อร่อยครับ แล้วก็ Pure Heaven เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใช้จากผลอินทผลัมสดๆด้วยนะครับ
นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำตาลเลยนะ ให้คุณพ่อเขาดื่มวันละกระป๋องก่อนไปเก็บเชื้อ นี่
เอาละครับสำหรับหลายๆคนที่เฝ้ารอถามว่ามีโปรไหมสำหรับน้ำอินทผลัมเพียวเฮเว่นนะครับโปรนะครับยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกลงนะครับส่งฟรีตั้งแต่ลังแรกนะครับหนึ่งลังมียี่สิบสี่กระป๋องแบบนี้นะครับรับประทานได้เลยนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง กระป๋องได้เลยสบายๆโดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับสำหรับอินทผลัมเพราะเป็นน้ำตาลดีนะครับ และยิ่งซื้อเยอะนะครับซื้อสองลังสามลังสี่ลังราคาก็จะลดลงไปติดต่อทักไปได้ที่แอดมินเลยนะครับสำหรับน้ำหัวปลีนะครับนี่เลย สูตรบำรุงน้ำนมนะครับกินแล้วนมมาดีกินแล้วนม
ไม่ drop นะนี่แม่ก้อย confirm แม่ก้อย
นมไม่ drop นะครับแม่แม่ แม่แม่ในเพจเนี่ย
ลูกสองขวบครึ่งแล้วนะน้องไม่ดายังกินนมแม่ก้อยอยู่เลย
พี่เจมส์เนี่ยเห็นรีวิวของแม่แม่ในเพจเยอะมากนะครับที่ดื่มน้ำหัวปลีแล้วมีน้ำนมมาดีมากให้กับลูกๆนะครับแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากโดยเฉพาะครูก้อยรับประทานนะครับอ่ะสำหรับโปรน้ำหัวปลีก็เช่นกันนะครับ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกลงหนึ่งลังจะมียี่สิบสี่ขวดนะครับบางคนก็รับประทานวันละหนึ่งขวดบางคนก็รับประทานวันละสองขวดนะครับดื่มได้เลยนะครับรสชาติอร่อยไม่แพ้น้ำอินทผลัมเลยทีเดียวนะครับดื่มง่ายๆเลยนะครับ
ตัวนี้ไม่เติมน้ำตาลเหมือนกันนะคะเป็นความหวานจาก จากอินทผลัมแล้วก็พรุนมีประโยชน์มากๆให้ให้สารอาหารในน้ำนมแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มคุณภาพน้ำนมนะคะแล้วก็ช่วยให้บำรุงเลือดด้วยจริงๆคนบำรุงสุขภาพก็ทานได้นะ
ใช่ครับ เอาละครับแม่ๆทักมาซื้อเลยนะครับ ส่งฟรีตั้งแต่ลังแรกนะครับ
ยิ่ง
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกลงครับสำหรับน้ำหัวปลีครับวิธีการเปิดนะครับนี่ตบก้นนิดนึง
ต้องให้สามีเปิดให้
นี่ ให้เสียงดังแบบนี้นะครับแล้วก็บิดบิด อ้าวล่ะนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มความอร่อยก็แช่เย็นนิดนึงก็อร่อย
มองตรง ไม่กล้ากินเยอะนะ กลัวนมมาเพราะตอนนี้จะให้เด็กหยุดนมอยู่